ฝอยก็มี
เช้านี้ที่บ้านสำโรงนะครับ บ้านสำโรงตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เช้าตรู่
อันว่าน้ำขาดกับ
ของวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นะครับอยู่บนเทิงถนนเลยครับมื้อนี้ ผอ. เผิ่งนอนบ่หลับก็เลยมาย่องเบิ่งคนว่าซุ่มไหนที่นอนบ่หลับคือกันนอนไม่หลับเช่นเดียวกันเพราะว่าคนน้ำมาเบิ่งเพิ่นพระเยซู เจ้ามาเบิ่งอย่างตื่นแล้วสว่านอนเดี๋ยวพอนอนบ่
โอ้ยตี 3พุ่นลุก
ตี 3ครับนอนบ่หลับครับยาน้ำมาแง่ดากครับนี่มาเบิ่งพี่น้องเอา
ถนนขาดแล้วว่าบ้านสำโรงได้ไป
มาได้หันหน้ามาเบิ่งแนวเราบอกคือยังบอกคือยังผีหลอกอะไรแม่เราบอกเอ้า
ตุ่มเนี่ยล่ะ
อะไรอยู่ในมือเนี่ยมันกุ้งมันบ่ กุ้งฝอยครับดูครับกุ้งฝอยเด้อพี่น้องครับท่ามกลางของน้ำท่วม
ไปยังได้ไปปล่อยไป
ไว้อาหารนะครับ กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้นหรือกุ้งนอน
เต้นก็นะ
คันกุ้งเต้นนี่คือกุ้งมีชีวิตอยู่คันกุ้งนอนเนี่ยกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เขามี เมนูสิมีอยู่สองเมนูเอา จะสั่งกุ้งเต้นหรือว่าจะสั่งกุ้งนอนครับมันถามดิ ซุ่มมันพนักงานต้อนรับ ถ้ากุ้งนอนเนี่ยกุ้งตายแล้วครับ <laughs> นี่เอา เพื่อน หาหนามึงดู โอ้เห็นนะครับชาวโรฮิงญานี่ได้อยู่นี่เด้อพ่อโตแล้วยังมีชีวิตอยู่เด้อยังบ่ทันได้กลับเอาไม่เตือเอา
หาเลี้ยง
นี่บ่ได้หาเลี้ยงครับของแท้ครับพี่น้องเราอยากถามหาอยู่ เราบ่หัวจักเอาบ่แม่นดอกกะว่าซื่อๆนี่ล่ะกุ้งนะครับขายยังไงครับกุ้งขายยังไง
แก้วละ20 บาท
แก้วละ20 บาทอ้าวไปทางนี้ โอ้ยโพดแล้ว
เนี่ยล่ะตุ้มเนี่ยล่ะ
ตุ้มแล้วค่ะ
ตุ้มแล้วนะครับนี่ก็กุ้งคือกันนะครับนี่ม่อนไปไหนม่อน
จ้าหลาย
น้ำท่วมนี่ก็มีหาแนวไล่ได้น้อยเนาะเอาเงี้ยงหนาบ้างไงหนาบ้างช่อง YouTube บ้างโลแม่นี่เอา <laughs> ละ
นี่ล่ะชีวิตจ้า
ชีวิตชาวน้ำเนาะ
จ้า
น้ำท่วมก็ต้องทำใจครับ
เป็นเตือน
น้ำขึ้นขยับขึ้นครับน้ำลงขยับตามครับซุมนี่บ่มียาน ไม่กลัวนะครับอยู่กับน้ำ เอาหาประทังชีวิตไปบ่มีรายได้ก็เอากุ้งนี่เด้อผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามานะครับเปิดเข้าไปเบิ่งกดเข้าไปผอ.แล้วก็จุดเผิง ทักทายกันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนี่ช่วงเช้าของบ้านสำโรงนะครับ ตำบลยางท่าแจ้งโกสุมพิสัยมหาสารคามครับผอ. เผิ่งนอนบ่หลับครับเลยมาหากวนคนเราแถวนี้แหละ นี่ น้ำก็ท่วมเช่นเดียวกันนะครับสายมาจังไรเขาจะ ให้เบิ่งบรรยากาศของน้ำท่วมครับ นี่แม่นหยังล่ะมงใบย่างดีแต่นี่แม่นนั่นเมียงูบ่นี่ บ่แม่นเมียงูครับนี่คือเป็ดครับนี่นะ เป็ดยามเช้านะครับนี่ มีแต่เป็ดทั้งนั้นนี่เห็นบ่ <coughs> ไข่อยู่ไสล่ะไข่นี่ นี่ครับมีแต่เป็ดครับเดี๋ยวสวยมาจากหน่อยสิมาขอเจ็บไข่ นี่เป็ดเก่ามาไว้จังสี่แหละครับวิธีคอกเป็ดของ พี่น้องเลี้ยงเป็ด เอาแบบง่ายๆนะครับใครไปปะพอสมพี่ตูสินแจน มาทางนี้เราจะเจอไข่เป็ด ว้าไข่มันอยู่จังสี่นะครับ ที่นี่ก็ไข่บ่หลายเนาะเป็ดแสดงว่าเป็ดมันตื่นนี่เนาะป่าเนาะ
มันตื่นเนี่ยแล้วมัน เรื่องน้ำไหลซะแน่มันบ่ได้
น้ำไหลหากินบ่ได้นะครับนี่คือไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดที่เรากินอยู่ทุกวันนะครับคนก็เลี้ยงแบบนี้ละนะครับเลี้ยงง่ายนะครับสัตว์นี่อยู่ใสกับพ่ออยู่ เอาข่าเขียวมาอ้อมซะแล้วก็ผ้าสแลนมาบังครับสแลนนี่เพื่อกันบ่ให้เพิ่นได้เหลียวเห็นนี่หยังนะครับนี่เวลายามคืนนะครับจะเห็นหยังจะตื่นฮอร์โมนจะหลั่งออกมาเห็นให้เป็ดไม่ไข่ครับ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับหนองอีเลืองหนองอีเลืองนี่เนาะ หนองอีเลืองนะครับนี่ หน้าบ้านสำโรง หลายมือแล้วนะครับมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ้านสำโรงยามมื้อเช้าครับ นี่หลายคน อ้าวท่านอบต เรามาแสดงหนังดีไหมครับวันนี้ ท่านสำราญ บ่มีอารมณ์เลยเพิ่นมาหลังจากน้ำท่วมสาป่าเอาจักมาพี่ดู มาทักทายพี่น้องหน่อย เป็นไหนอยู่ได้จักมือแล้วบ่ได้ค่อยมายามหลายมือแล้ว บ่ได้แสดงหนังหลายมือแล้วขึ้นฮอดบ่เจ้า
คือถอดอยู่ครับน้ำ
<laughs> น้ำเห็นว่าน้ำกลายไปแล้วเพิ่นดีใจสิครับจังได
ในบ้านเดี๋ยวนี้กำลังลด แต่ว่าห้างบ้านนนเมืองบ้านย่างเดี๋ยวนี้กำลัง
รับสถานการณ์ครับ
เพียงไหนก่อนไก่เพียงข้อติ
เอาเมื่อวานนี่เพียงเอวครับผมยางมาจากโรงเรียนเขื่อนครับวัน ครับอาการหนักเลยครับเมื่อวานนี่ไปงานศพบ้าน นนตุนนนเน่านะครับขาไป ไปได้นะครับขากลับเข้ากูทองเข้าขอนแก่น ไปว่าไรเลยบอกพี่น้องเขาเลย นี่แหละคือเส้นทาง อ้าวจะไปต่อมื้อนี้ที่รับสมัครผู้ขับรถ ทายถ้ำมาครับหาใส่นอเนาะ ครับวันนี้นะครับที่บ้านสำโรงนะครับ พิกัด เส้นทางถนน ทางหลวง2391นะครับ ก็ ในช่วงเช้านะครับก็ยางมานะครับ ถ่ายทำ พิกัดของหอยจานแล้วก็หอยจานยศอยู่นี่นะครับไม่รู้ว่าตื่นหรือยังอ้าวตื่นแล้วสวัสดีครับปะ นานๆพบกันทีครับคิดถึงเลยมาหาครับ มาที่ว่าไปถ่ายทำบ้านคุยเขือกแกข้ามา
ไปจังไหนผู้หนึงสิไปหาเหยี่ยวอยู่
เอาเหี่ยวนอนนี่แหละครับเนาะน้ำท่วมว่าเป็นหยังครับนี่ บรรยากาศของบ้านสำโรงนะครับท่วม 100% นะครับบ้านสำโรงครับหมู่ที่1ตำบลยางตะแจงโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับ ท่วมมิดเลยครับนี่ ได้ขึ้นมานอนอยู่หลังถนนครับ นี่ครับ น้ำก็เลยไปพิกัดไปทาง ลงไปท่วมข้างล่างนะครับเด้อ นี่ก็รถแหน่เล็กน้อย พี่น้องก็ใช้วิธีการสัญจรเดินทางมาครับ นี่มาครับ เราจะไปหยุดที่ร้านกาแฟแม่เดือนครับ ร้านกาแฟแม่เดือนนะครับ ทุกคนก็น้ำท่วมแล้วก็มาหานั่งกินกาแฟ เสวนาจะพาลานั่งกันนี่แหละครับ ช่วงเช้าก่อนที่ไปต่อสู้ชีวิต วิถีชีวิตต่อไปนะครับ ว่าวันนี้จะทำอะไรนะครับ จะเฮ็ดอิหยังต่อนะครับ น้ำท่วมจังซี่นะครับ สิไปจังใด สิมาจังใดก็มานั่งคิดโสกันก่อนครับ ตามน้ำบก นี่บ้านสำโรงนะครับ บ้านสำโรงนะครับ รถลาต่างๆ ครับ สมาคมกาแฟแห่งประเทศไทย มีใครอยู่บ้าง ไม่มี เอ้า ไปไสหมดแล้วนี่ ฮะ สภากาแฟแห่งคนน้ำท่วมไปทางใดนี่ มีแต่รถจอดเป็นเรียงรายนะครับ นี่คือพาหนะของพี่น้องที่น้ำท่วม ต้องมาหาคนละขับให้อ้าย พาอ้ายไปถ่ายยูทูบเนี่ยครับ เราจะจบกันที่ร้านแม่เดือนนะครับ น้ำท่วมครับ เปิดหน้าหน่อยครับแม่เดือนครับ ท่องโลกครับนี่
ใช่สิ ตัวมันถืกแล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ เป็นไงครับ อยู่นานแล้ว น้ำท่วมนานแล้วเป็นไงครับ
นานแล้ว
เดือดร้อนอะไรบ้างครับ
เดือดร้อนที่อยู่ที่ทุกแนวนะ
อยากจะให้รัฐสร้างบ้านให้ใหม่ใช่ไหมครับ ก็อยู่ต่อไปนะครับ น้ำท่วมมาหลายปีแล้วนะครับ ต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาตินะครับ ท่วมทั่วโลก ทางอื่นหนักกว่าเฮาครับ เฮาต้องสู้ต่อไป ขายของดีบ่ครับ น้ำท่วม
โอ้ย ก็พอปานนั้นละ
มีแต่เงินเซ็นติ เงินสดไปซื้อร้านอื่น เงินเซ็นมาซื้อร้านนี้คือจังไดครับ แม่นบ่ เออ เป็นกันบ่ต้อง <laughs> ซื่อๆ ครับ เอา จบคลิปไว้ที่นี้ครับผม สวัสดีครับ